สวัสดีครับ ผมนะครับสุพิษนะครับเป็นเทรนเนอร์ดูแลที่ ToyotaSummit สาขาบางนาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เราจะไป พาลูกค้าไปดูรีวิวนะครับกับตัว Yaris ที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับของตัว 2020 นะครับว่ามันมีอะไรปรับปรุงใหม่เพิ่มเติมบ้างจากรุ่นเดิมนะครับ อันดับแรกเลยครับภายนอกที่เป็นด้านหน้านะครับผมฮะไฟหน้าที่เป็น multi-reflector แบบ LED นะครับให้ลำแสงที่ส่องสว่างนะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัวไฟ daytime นะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ กระจังหน้าถูกออกแบบให้โดดเด่นนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ พร้อมในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับ ตัวนี้อยู่ในรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างก็ยังเป็นไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นลุคของเขานะครับ สีดำนะครับล้ออลลอยจากรุ่นเดิมนะครับ ก็จะเป็น 15 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าได้เป็นในเรื่องของดีไซน์ใหม่นะครับผมฮะให้ความล้ำสมัยสวยหรูนะครับผมฮะ เรามาดูว่าด้านข้างมีอะไรเพิ่มเติมบ้างจากรุ่นเดิมนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าก็จะได้ในเรื่องของสเกิร์ตด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน standard มาจากโรงงานเลยนะครับผมฮะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เช่นเคยครับผมฮะได้ในเรื่องของตัวนะครับสเกิร์ตเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ ก็เพิ่มในเรื่องของความดุดันให้กับลูกค้าสำหรับ Yaris นะครับ ไฟท้ายยังเป็น LED แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นในเรื่องของ Daylight Guiding มานะครับผมฮะให้ลำแสงส่องสว่างชัดเจนนะครับ สำหรับเวลายามค่ำคืน พร้อมยังเป็นในเรื่องของไฟเบรกที่ยังคงเป็น LED อยู่นะครับผมฮะ นะครับ shark fin นะครับอยู่ด้านบนนะครับก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตนะครับ พาลูกค้าเข้าไปดูในเรื่องของตัวด้านในว่า ด้านในจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรปรับแต่งหรือว่า set up ขึ้นมาจากรุ่นเดิมบ้างครับ ขออนุญาตพาไปเลยครับผมฮะ ในเรื่องของอุปกรณ์เพิ่มเติม หรือว่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยให้กับลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับ Yaris ตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยครับผมฮะระบบเตือนออกนอกเลนครับผมฮะระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในรุ่นท็อปนะครับเขาเรียกว่า Toyota Safety Sense ตัวนี้จะช่วยเตือนนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับรถเผลอเลอนะครับ ระบบมันจะช่วยเตือนเมื่อไหร่ที่มันเหยียบคร่อมเส้นจราจร ระบบจะเตือนนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่รับทราบว่าคุณได้ขับรถออกนอกเลนแล้ว มีอะไรบ้างครับ ระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนก่อนการชนก็คือ 1 ลูกค้านะครับขับรถเผลอเลอนะครับ ระบบตัวนี้จะเตือนให้กับผู้ขับขี่ว่ารถจะมีการใกล้ที่จะชนแล้วนะครับ ระบบจะเตือนให้นะครับ มีอะไรอีกบ้างครับ มีในเรื่องของระบบเขาเรียกว่า Stop and Start ก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ กรณีลูกค้าที่ใช้รถในเมืองนะครับสำหรับรถติดรถจะเครื่องยนต์ดับให้กรณีที่ลูกค้าเหยียบเบรกมากกว่า 5 วินาทีนะครับผมฮะส่วนอย่างอื่นนะครับผมฮะอุปกรณ์ด้านในมีอะไรอีกครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับแสงอัตโนมัติ กรณีที่รถวิ่งตามด้านหลังมานะครับ ก็คือปรับแสงให้อัตโนมัติเลยทำให้แสงไม่แยงตากับผู้ขับขี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของกล้องบันทึกหน้ารถ ไม่ใช่หน้ารถอย่างเดียวครับ ยังมีกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ ตัวนี้มี memory มาอยู่ที่ 32 กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ก็คือจัดเก็บภาพนะครับขณะที่เราขับขี่ และยังนะครับเป็นกล้อง standby กรณีที่ลูกค้าดับเครื่องนะครับ กรณีที่มีอะไรมาเฉี่ยวชนด้านหน้าและด้านท้าย กล้องตัวนี้จะ save ไฟล์ให้ อัตโนมัติและล็อกภาพนะครับ จะไม่มีการลบนะครับผมฮะหน้าจอยังเป็นหน้าจอ touch screen นะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มฟังก์ชันให้กับลูกค้าก็คือใช้ Apple CarPlay ได้เลย ลูกค้าสามารถดูในเรื่องของแผนที่นะครับ ก็คือผ่านในเรื่องของ Google Map ได้เลยนะครับ หรือว่า ในเรื่องของการ ฟังเพลงผ่านจูบนะครับผมฮะดูโทรศัพท์ที่เป็น ข้อความได้เลยนะครับ ด้านความปลอดภัยอะไรเพิ่มเติมอีก เราจะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเข็มขัดนิรภัยให้กับลูกค้านะครับ ด้านหลัง 3 จุดเลย ด้านหน้า 2 จุดก็คือเตือนผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมฮะอันนี้ก็จะเป็นภายในของสำหรับในเรื่องของตัว Yaris ที่เป็นตัว Hatchback นะครับผมฮะเป็นอุปกรณ์ที่เหนือมากกว่าเดิมสำหรับรุ่นที่ปรับปรุงแล้วนะครับผมฮะนะครับผมฮะอย่างอื่นก็คือจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยพวงมาลัยยังเป็นในเรื่องของ multifunction นะครับก็คือให้ความนุ่มนวลหรือว่าการจับที่กระชับนะครับ พร้อมเย็บตะเข็บนะครับ ได้สีน้ำเงินก็คือเพิ่ม look ที่มากกว่าเดิมนะครับ ขออนุญาตถัดไปนะครับ ในเรื่องเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นในเรื่องของเบาะที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับโอบกระชับให้กับผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารนะครับ ก็คือทุกการเดินทางก็คือ 1 เน้นในเรื่องของการผ่อนคลาย 2 ก็คือในเรื่องของการขับรถที่ได้feeling ในเรื่องของการขับที่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมฮะเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ยังคงเดิมนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ CVT นะครับ ก็ 4 speed เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ลูกค้าได้มากกว่านี้คืออะไรครับผมฮะเครื่องยนต์หรือว่า ECU ถูกปรับจูนใหม่นะครับ จากเดิม 89 แรงม้ารถคันนี้สามารถปรับจูนได้หรือว่าเซต ECU มาแล้วนะครับ ได้ถึง 92 แรงม้า เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าขับยาริสแล้วไม่อืดแน่นอนครับ หลังจากที่ผมไป test ได้มาแล้ว ผมถามว่าติดใจไหมโอเค ชอบมาก ๆ ครับผมฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ข้างในของตัว Yaris ภาพรวมๆครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับผมฮะ สุดท้ายขออนุญาตนะครับลูกค้าฝากนิดนึงในเรื่องของตัวนะครับกับโปรโมชั่นแคมเปญนะครับหรือว่าลูกค้าอยาก test drive นะครับก็ยินดีนะครับสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของพนักงานขายที่ Toyota Summit ทั้ง3สาขานะครับก็จะเป็นบางนาศรีนครินทร์แล้วก็รัชดาภิเษกนะครับกับแคมเปญที่โดนๆนะตอนนี้สำหรับตัวยาริสนะครับไม่ว่าจะเป็นยาริสหรือว่าเอทีฟนะครับเรามีในเรื่องของ1ดาวเริ่มต้นให้กับลูกค้าที่ 0% เท่านั้นครับผมฮะก็สนใจก็ทักทายผ่านเพจได้เลยนะครับผมฮะหรือว่าลูกค้าณตอนนี้กับโปรโมชั่นพิเศษสุดกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับหรือว่าคุณหมอคุณพยาบาลนะครับก็คือตัวนี้ได้ในเรื่องของโปรโมชั่นที่โดนๆมากเลยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Yaris แล้วก็มีอะไรอัปเดตใหม่ๆขออนุญาตนำเสนออีกรอบนึง วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ